สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยว รักเมืองไทยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ EP ที่ 2 นี้ ผมก็ยังอยู่ในพัทยายามค่ำคืนเหมือนเดิมนะครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับ ผมตั้งใจว่าอยากจะสำรวจพัทยาเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะสำรวจชีวิตคนนะครับ หลังจากที่พัทยาเนี่ยโดนโควิดเป็นระลอกที่ 3 นะครับ หรืออาจจะเจอระลอกที่ 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่โดนโควิดมาเนี่ย สิ่งที่ตามมาผลกระทบนะครับ ก็คือคนตกงานนะครับ คนไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ จากเคยมีงานทำกับไม่มีงานทำนะครับ ก็คือว่างงาน หลังจากว่างงานเสร็จก็ไม่มีรายได้ บางคนนะครับที่อาศัยอยู่ที่นี่ทำมาหากินที่นี่มาเป็น 10 ปี 20 ปีก็ต้องกลับภูมิลำเนากลับบ้านเกิดนะครับ แล้วคนที่ทำมาหากินอยู่ที่นี่ไม่มีบ้านให้กลับนะครับ เขาใช้ชีวิตกันแบบไหนนะครับ แต่ที่ผมสำรวจนะครับ ขับรถสำรวจเนี่ย ผมเห็นคนที่ ไม่มีงานทำไม่มีที่ไปคือว่างงานนะครับ ไม่มีอะไรสักอย่าง ก็จะออกมาใช้ชีวิตนอนริม หาดนะครับ พื้นที่รกร้าง พื้นที่ตามป้ายรถเมล์นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะ ที่ดูคลิปผมในคลิปนี้เนี่ยใน EP เนี้ย ไปดูชีวิตของเขาแต่ละคนมันเป็นยังไง เขาจะกินอยู่ยังไงนะครับ แล้วชีวิตของเขาเนี่ยมันลำบากกว่าพวกเรา ขนาดไหน ทุกคนก็ลำบากนะครับ ในช่วง เวลายุคนี้นะฮะ ยังไงเนี่ยผมพยายามแบบว่าอยากจะเรียนรู้ว่า ชีวิตพวกเขาเป็นยังไงนะเวลานี้ ถ้าอันไหนช่วยได้แบ่งปันกันได้ คือต่อลมหายใจให้กัน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาดูนะครับว่า พัทยาคนไร้บ้าน เวลานี้ เขาอยู่ยังไง เดี๋ยวตามผมมานะครับ ใน EP นี้เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจ ถ้าเป็นไปได้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขา ผมก็จะทำการพูดคุยนะครับ อยากจะรู้เรื่องราวแบ่งปันนะครับ ว่า ที่ไปที่มาหลังจากเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาต้องเจออะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามผมมา จุดแรกนะครับที่เราจะมาเนี่ยก็คือบริเวณพัทยาเหนือคือเป็นจุดที่ผมเจอคนไร้บ้านก็คือคนที่ตกงานอ่ะ ผมมีโอกาสได้นั่งคุยกับน้องเขานะฮะ น้องเขาบอกว่าเนี่ยทำงานอยู่ในพัทยาตกงานมากี่เดือนแล้ว
ไม่ผมทำงานอยู่กรุงเทพครับแต่
ทำงานอยู่กรุงเทพ
แล้วผม นี่ ยังไม่ได้เงินเดือนเลย
เราทำงานไม่ได้เงินเดือนกี่เดือน
4 เดือน
4 เดือนเลยใช่ไหม
ครับ
ชีวิตโคตรลำบากเลยตั้งแต่มีโควิดมาใช่ไหม
ครับ
เวลาเราเนี่ยเจอฝน เราไปพักอยู่ที่ไหน
ก็วิ่งไปหลบฝนตรงนู้นก่อนนะ
ไปหลบฝนใช่ไหมแล้วเช้ามาเนี่ย
ไปที่หลบ
เราไปไหนอะไรยังไงทำมาหากินอะไรยังไงหลังจากที่ไม่มีงาน
ก็รอข้าวแจกอะครับ เขามีข้าวมาแจก
แล้วพัทยาอย่างเงี้ยมันเงียบมานานแล้วใช่ไหมเป็นเมืองร้างเลยใช่ไหม
นาน ครับ
เราได้ข้าวแจกเนี่ยคือยังไงคือตอนเช้าอย่างนี้ใช่ไหมใครเป็นคนมาแจก
บางวันก็ไม่ได้ครับ
แล้วเรากินอยู่ยังไง
ก็อดบ้างกินบ้าง
อดบ้างกินบ้างทำงาน4 เดือนไม่ได้ค่าแรง
ครับ
พัทยาเนี่ยตามความเป็นจริงเนาะ มันเป็นเมืองที่หาเงินง่ายเนาะ
ครับ
ถูกไหม แล้วเราเนี่ยเป็นคนอะไรยังไงมาจากไหน
เป็นคนจากเราครับแต่ พ่อแม่ผมเสีย
ก็เลยมาหางานทำออกจากบ้านมาหางานทำ
ครับ
แล้วคนที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้คนไร้บ้านอ่ะใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยประมาณกี่คน
ตรงนี้เลยครับ
ใช่ใช่
20 กว่าคนครับถ้าเกิดรวมทั้งหมด
20 กว่าคน
แต่ตอนนี้แยกย้ายไปนอนแต่เพราะมันจะมีรถมาแล้ว พาตัวไปสู่มูลนิธิ
อ๋อยังดียังมีมูลที่ดูแล ยังไงก็สู้กันไปไหมน้อง
ครับ
พี่ก็ช่วยได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะ
ครับ
เก็บไว้กินข้าว
ครับผมครับ
สู้ไป ชีวิตมึงนี่โคตรเศร้าเลยนะ มึงอย่าไปคิดฆ่าตัวตายอ่ะ
เคยคิดครับเคยแบบกั้นหายใจแล้วก็เอาหมอนมาปิด ว่าแบบมันทรมานอ่ะ
สู้ไปนะเว้ยเดี๋ยวนี้ โรค HIV มันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับมะเร็ง แล้วเองไปรับ ยาต้านกับเขาไหม
ไม่ครับเพราะผมขาดยามา เกือบ6 เดือน เพราะผมเคยรักษาตัวอยู่พระบาทน้ำพุ
เออ แล้วเองมาทำไมนะแล้วเองทำไมไม่อยู่ที่นู่น
เพราะตอนนั้นร่างกายมันแข็งแรงแล้วไง มันก็เลยออกมาหางานทำ
อืม
นี่อาการมันก็เริ่มหนัก เลย หางานทำไม่ได้
โอ้ยพี่เองก็เพิ่งเจอเคสนี้เคสแรกว่ะ
ครับ
เองอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผม
เออ
23ครับ
อายุยังน้อยอายุยังน้อยอยู่เลย
ครับ
ชีวิตนี่หลายๆคนที่มองว่าหนักแล้วเนาะ เองหนักกว่าเขาอีกเนาะ
ครับ
ทั้งที่ร่างกาย
แต่มันก็ต้องสู้อะครับ
ดีแล้วพี่เป็นกำลังใจให้เว้ยเฮ้ย
ครับ
ยังไงเองก็ต้องสู้ไปนะเว้ยโควิดก็เป็นแบบนี้อย่าไปหาลักเล็กขโมยน้อยเพราะตอนนี้
ครับ ผมไม่เคยครับ
ว่าตอนนี้ทุกคนมันไม่มีเหมือนกันหมดแหละ แต่เองยอมรับว่าเองกล้าพูดความจริงว่ะ เออ ยังไงพี่เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวพี่ไปจุดอื่นก่อนโอเค
ครับ ครับขอบคุณครับ
เก็บไว้กินข้าว ชีวิตแต่ละคนเนี่ยเนาะมันไม่เท่ากันจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันจุดต่อไป ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะผมได้เข้ามาคุยกับน้องแล้วก็พอจะมีอะไรที่จะแบ่งปันได้ก็แบ่งปันนะครับ น้องบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็เป็นคนที่มีงานทำแต่พอ พัทยาเกิดวิกฤตโควิดมาก็กลายมาเป็นคนเร่ร่อนแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกตินี่ก็ใช้ชีวิต เวลาฝนตกเนี่ยไปนอนอยู่ตรงไหน
ก็หลบฝนเก็บเสื่อผ้าแล้วก็ยืนหลบฝนด้านใน
ฝนด้านในแล้ว ฝนตกนี่ก็คือไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนครับ
แล้วเดี๋ยวนี้หลวงเขายังเอาข้าวมาช่วยเราไหมหรือว่ายังไง
ก็ยังมีข้าวแจก มาบ้าง
ก็ยังมีมาบ้าง พี่เข้าใจหัวอกนะเว้ยคนที่แบบไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีจะกินนะพี่เข้าใจนะเป็นกันทุกคนว่ะ ยิ่งโลกแบบนี้มา คือถ้าเราพูดกันตามความเป็นจริงนะโควิดเนี่ยมันซ้ำเติมเรานะ ซ้ำเติมคือแบบ ไม่มีกินก็กลัวโควิดก็กลัวแต่ไม่มีกินแม่งน่ากลัวกว่าโควิดนะชั่วโมงเนี้ยจริงป่ะดูพัทยานี่แม่งไม่มีรถเลยแล้วดำรงชีพยังไงเวลาไม่มีเงินพี่ถามนิดนึงอันนี้แบบไม่ได้ดูถูก
ก็ รอข้าวแจกบ้างครับ
หรอ แล้วเขามาทุกวันไหมข้าวอ่ะ
อาจจะไม่ทุกวันหรอกครับ
แต่ยังว่านะ
ครับ
ก็ต้องสู้ต่อไปชีวิตมันต้องเดินต่อไป เราชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อออสครับ
ออสพี่เป็นกำลังใจให้นะพี่พอจะแบ่งปันอะไรได้พี่แบ่งปันแล้วยังไงมีชีวิตสู้ต่อไปนะน้อง มันก็ต้องผ่านพ้นวิกฤตไป อย่างน้อยๆก็ มันยังมีวันพรุ่งนี้พี่เองพี่ก็ทุกข์นะแต่ สู้นะ สู้เหมือนไอ้น้องคนนั้นโอเคดูแลตัวเองดีๆ โอเค ขอบคุณมากน้อง และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาสู่ท้ายคลิปนะครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ก่อนนะครับตอนนี้สถานการณ์ในพัทยาคนเร่ร่อนน่ะคนที่ไม่มีที่พักอาศัยเนี่ย ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะฮะว่า อาจจะไม่มีการจ่ายค่าเช่าห้องหรืออาจจะไม่มีบ้านให้กลับนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าแบ่งปันกันได้เนี่ยกับคนแบบนี้ก็แบ่งปันนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันผมเชื่อว่า ทุกๆคนเนี่ยคงไม่อยากจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้และยิ่งภายใต้สถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ ผมว่านะ พัทยาถ้าตอนนี้ ถ้านายกบอกว่าให้เปิดประเทศนะครับ ตรงเลยว่ายังไงคราวนี้พัทยายังฉีดวัคซีนไม่ครบอ่ะผมมองว่ายังไงมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่สำหรับผมผมคิดว่าคราวนี้ พวกเราจะตายแบบไม่ต้องร้องนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆยังไงเนี่ย สังคมไทยเรามันจะน่าอยู่ด้วยการแบ่งปันนะครับมึงบ้างกูบ้างก็แบ่งปันกันไปมากน้อยก็อีกเรื่องนึงสถานการณ์แบบนี้มันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะมันต้องรักกันอะสำหรับผมแบ่งปันไปก็แบ่งปัน นะครับก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู มาสำรวจพัทยาใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยผมจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศถนนเมืองพัทยานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษๆนะครับซึ่งพัทยาเวลาเนี้ยถ้าเกิดช่วงที่มีนักท่องเที่ยวถนนแถวนี้จะเต็มหมดนะครับไม่มีแบบช่องว่างรถ แน่นจอแจประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะลาภาพ บรรยากาศ พัทยาถนนนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูเอาว่าพัทยาจากเมืองที่เคยสว่างไสวจากคนที่มีงานทำนะครับมีรายได้ล้มไปตรงไหนก็เจอของกินทุกตอกซอกซอย พัทยากลายเป็นเมืองร้าง โอเคครับเพื่อนๆค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ